6 ทริคตัวช่วยดีที่คนอยากเก่งภาษาต้องดู 1. ดูหนังดูซีรีส์ ตัวช่วยนี้เป็นวิธีที่ไม่น่าเบื่อแถมยังมีประสิทธิภาพสุดๆ 2. ฟังพอดแคสต์ วิธีนี้นอกจากได้ความเพลิดเพลินแล้ว ยังได้ฝึกทักษะการฟังหรือ listening ด้วยนะ Yes. 3. ใช้แอปพลิเคชันฝึกภาษา ติดตั้งแอปในอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน iPad หรือแท็บเล็ต ก็สามารถฝึกภาษาด้วยตัวเองจากที่ไหนก็ได้ 4. เขียนไดอารี่เป็นภาษาที่อยากฝึก ด้วยการลองเขียนเรื่องราวสั้นๆ จากชีวิตประจำวัน ฝึกภาษาเรื่อยๆ เก่งแน่นอน Thank you. Have a nice day. 5. หาเพื่อนต่างชาติ หรือสถานที่ที่ฝึกได้อย่างสม่ำเสมอ ฝึกพูดกับเจ้าของภาษาอย่างเพื่อนหรืออาจารย์ที่พร้อมช่วยและพร้อมสนับสนุน ให้มีความมั่นใจในการสื่อสาร 6. กำหนดเป้าหมายแล้วพุ่งชน ถ้าไม่มีเป้าหมายชัดเจนจะทำให้หมดกำลังใจ จึงต้องตั้งใจจัดสรรเวลาให้ดี ที่สำคัญอย่ากลัวการลองใช้ภาษานะ และเพื่อนๆล่ะคะ มีตัวช่วยอะไรกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ